สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกับสองสแลบรรณาสุนีเนาะพี่น้อง ตอนเช้าเด้อ <laughs> มื้อนี้มาแต่เช้าๆเด้อมื้อนี้ มื้อนี้นะสิเฮ็ดกินออกนาเนาะพี่น้องกับแม่ยายป๊อกจะโมไปซื้อจิหลอมาสแลไปปิดบางคิวมาแล้วสิทอดเนาะ แม่ยายป๊อกยังปิ้งไก่ไว้ พี่น้องจิหลอไข่ จะปิดปีมน่ะบ่แม่
อืมนี่นะ
จิหลอไข่แล้วสิทอด มันก็ปิ้งไก่แม่ยายป๊อกนะ คุมื้อเด้อพี่น้องปิ้งไก่น่ะกินคุมื้อคุมื้อแม่ยายป๊อกขาไก่ในเรือน
ไก่
ยามไร่ยามนาน่ะกินแต่ไก่กับปลาบางทีกับพี่น้อง แต่คุมื้อเลยปิ้งไก่น่ะพี่น้องบ่มีขาด อันนี้แหละชีวิตบ้านนอกหาอยู่หากินไปมีส่ำใดก็กินส่ำนั้น มาพี่น้อง ข้างหม้อแล้วเด้อใส่น้ำมัน ทอดใบขี้หูดก่อนนะ ทอดใบขี้หูดก่อนพี่น้อง แต่โขกๆเลย ใส่น้ำมันก่อนเลย ถ้าน้ำมันร้อนจักหน่อยเราใบขี้หูดลงเนาะ ตามสิแตกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตาตูบได้เล็กน้อยนอนตื่นสวย มีป๊อกปุ๊บ ลองกันนำไปหนึ่ง หมอท่านละฮ้อนคักซะหลายอย่างมันแตกเนาะ เอาออกก่อนพี่น้องมันทันละฮ้อนคัก ลองก่อนเพราะว่าสลายยานมันแตก มันผงแบบกับแม่ยายป๊อก อีกจักหน่อยพี่น้อง เตรียมตัวเลยเด้อ เตรียมตัวเลยเด้อบัดนี้เด้อ
แม่บ่ได้โอกาสแม่ มีคนโอกาสอยู่บ่
อืม แตกทั้งทานนี่พี่น้องเลยบัดนี้ รออีกบัดหนึ่ง มาแล้ว ลงไปเด้อเตรียมเด้อพี่น้อง อ้าวมันคือบ่พก อืม น้ำมันบ่ฮ้อนปานใดนะพี่น้อง ปรุงไปนำก็มีแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เออกินจ้า โอ้ยจังจังจังหาทีละ
อันตรายแล้วถอดใส่ถุง โบจะออกหน้าก่อนนะพี่น้อง ก็ตลอดอยากไหม อืม ไก่สิได้เนาะพี่น้อง แต่ข้างทานแต่เครื่องอันนี้ได้ไหม ไก่สิได้แล้วไก่สิได้แล้ว อืม เนี่ย แต่พี่น้อง ใส่แล้วกรอบเริ่มกรอบแล้ว ใส่ใส่พี่น้อง นี่กรอบแล้วพี่น้องอีกจังหน่อย เอากรอบคักหลายได้นะพี่น้องมันสิขม จังหน่อยมันสิขม ใหม่พี่น้องไปเข้าเดียว ใหม่ได้หนึ่ง ใหม่ได้หนึ่ง
บ่ไหม้ดอกซ้ำนั่นนะ
มาอาจิรอมาถอดเด้อบัดนี้ เฮียป้อบอกว่า
ที่ที่นอกพูด
เอาน้ำมันออกก่อน
กูใส่น้ำมัน
คุณใส่น้ำมันบ่แม่
เออมาล้างก็ได้ใส่เลยลูก
นี่ว่าพี่น้อง
ปรุงเรียบร้อยเลย
จิรอฮะ ปรุงเรียบร้อยมีเฮียป้อปรุง พอเบิดได้ไหม
อืม
อืม กินรอไข่แล้วเนาะพี่น้อง ก็จะเลี้ยง เลี้ยงกินอันนั้น กินมะเฟืองกินห้ำ ขัวไปกินอยู่หน้าได้พี่น้องอะนะ เฮ็ดอยู่เฮือนไปกินข้าวเช้าอยู่ตรงไร่ตรงนา เพราะว่าผาไว้เนาะ ดำหน้ามื้อละไร่สองไร่พี่น้องบัดนี้นะเพราะว่ามันบ่มีน้ำ อืม อืม เฮ็ดกินไปยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ป๊อกปิ้งไก่คุมื้อ มื้อใดฉันแหละบ่อยากฉันแหละก็จี้ข้าวกิน
บ่ซูนบ่ซูนบ่
อ่า มีข้าวต้มพร้อมนะพี่น้องข้าวต้มมัดเขาเจ้ามาหลอกขายเนาะมื้อเช้า ข้าวต้มใจหวานใจเค็มเนาะพี่น้อง
หลายอย่าง
คนดูอยากใหม่ นี่พี่น้อง ออกควัน ออกควันแล้ว จะหน่อยสุกพี่น้อง นี่ มาพี่น้องสิสุกแล้ว หม้อแห้งแล้ว นี่พี่น้องเห็นนะให้เบิ่งมุมไกลๆสุกเรียบร้อยใบขี้หูด จัมโบ้ซื้อมาจิ้นเหล้าไข่เด้อพี่น้องพอดีแบบกำลังสิปรุงปีกันเด้อพี่น้อง สไลด์ให้เบิ่ง นี่ จิ้นเหล้าไข่ นี่เนาะ เฮ็ดไปกินอยู่ทุ่งนาพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ลุกแต่เช้าปานนั้นยังสวยแดดจนออกเลยพี่น้อง ดูค่ะ พี่น้องข้าวต้มมัดแม่ป๊อกซื้อ สิบพัน ส่วน ปิ้งไก่เฮา นี่จิเราเฮาก็ใส่ถุงแตงไปกินอยู่ที่นาเรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้หลังจากที่ว่าเฮาทอดใบขี้หูดขัวจิหลอเรียบร้อยแล้วปิ้งไก่แม่ยายป๊อกกับปิ้งเรียบร้อยจัดใส่ถุงแล้วเนาะยัดออกไปกินอยู่นาเบิดพี่น้อง ไปกินอยู่ทุ่งนาเพราะว่ามันสวยแห้งแล้วเนาะ สแลก็สิได้จบคลิปเนาะพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลในเด้อบ๊ายบายสบายดี